ขนมครกเจ๊แขกแหกปาก ยืนหนึ่งในนครปฐมค่ะ ได้บัตรคิวยังคะ ถ้าซื้อก็ขอบคุณไม่ซื้อก็ออกไปค่ะ เจ๊ปกติหนูเป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะเนี่ย หนูไม่ค่อยได้พูดกับใครนะ ขนาดเยี่ยวหนูยังนั่งพับเพียบเลย สวัสดีครับ ผมนายไพฑูรย์คำกันครับ เจ้าของร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปากค่ะ ขายตั้งแต่ยังไม่มีอะไรอะครับ ทุกวันนี้หนี้ล้านกว่าแล้วค่ะ ดอกฟ้าที่เราหมายปองอาจจะเป็นดอกมาแล้วก็ได้นะเจ๊เจ๊ได้หยิบบัตรคิวยัง ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีไส้มะพร้าวอ่อนจากแคลิฟอร์เนียครับข้าวโพดมาจากนราธิวาสค่ะ แล้วก็มันมาจากอูหลงค่ะ ฟักทองมาจากตุรกีค่ะ แล้วก็เผือกมาจากอุตรดิตถ์เดี๋ยวถามทีก็ลืม คนท้องลูกร้องคนพิการจะได้เลยค่ะ คนท้องต้องท้อง 6 เดือนนะครับ แล้วก็ถ้าพิการก็คือไม่มีแขนหรือไม่มีขานะครับ ลูกร้องจะต้องร้องไงครับอ๋อพออ๋อมาอ๋อ my god นี่คือลูกร้องครับ จุดเด่นเหรอครับ มันมี 2 จุดครับ ถ้าจุดแรกก็อาจจะเป็นไส้ขนมครกที่เยอะมาก แล้วก็อร่อยมาก แล้วก็คือจุดที่ 2 คือตัวแม่ค้าค่ะที่สวย ออร่าดี ยืนหนึ่งในนครปฐมค่ะ จริงค่ะพี่ เพราะหน้าอย่างหนูคือสเปคตำรวจค่ะ ตรวจเยี่ยว ถ้าผู้ชายเราจะพูดเสียงอ่อน เสียงหวาน เพราะเราเกิดมาเป็นลูกอีออกับอีแอะเคยเจอป่ะลูกอีออฮัลโหลว่าไงพ่อ นี่ลูกอีอออยากเจอลูกอีแอะปะไฮอยู่ไหนอ่ะ นี่ลูกอีแอะเกิดมาเสียงแม่งมีแค่นี้ไงวะ จะขายดีที่สุดก็คือไส้มะพร้าวอ่อน เพราะเราจะใช้มะพร้าวอ่อนจริงๆครับ อ่อนเหมือนหน้าแม่ค้าเลยค่ะ อันนี้ตอบแบบตอนไปด้วยน้อยๆ35 3 กล่อง100ครับ มีมะพร้าวกล่องละ 40 อย่างเดียวครับ มะพร้าวมาจากราชบุรีครับ ดำเนินกับบ้านแพ้วครับ เราจะใช้ 2 ส่วนครับ กลับไปถึงแช่ตู้เย็นครับ ถ้าไม่เละนะครับ ดังสโลแกนที่ว่าครับ ละลายในลิ้นเละตั้งแต่อยู่ในกล่องค่ะ ขายอยู่หน้าธนาคารธนชาตินะคะ เลียบซ้ายพระร่วงนะครับ เปิดทุกวันนะครับ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ บางวันก็หยุดนะคะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ ขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะคะ เข้าไปถามได้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะคะ มาชิมกันได้นะคะ ขนมครกเจ๊แขกแหกปาก อร่อยสมคำล่ำลือค่ะ อร่อยที่สุดใน 3 โลกนะคะ เบาหวานความดันแล้วก็มะเร็งนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยจริง อร่อยจัง ขายทุกวันเหลือทุกวันนะคะ